ที่ละพี่น้องป๊าดหมอกมื้อนี้ สิบแปดองศา อากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ้านผมก็มีแต่ต้นไม้แล้วอ้อมทีบอยู่มันเป็นเป็นฝนฝอยเลยเด้ พุ่นน่ะ อ๋อ เป็นฝนฝอยเลยพี่น้อง เอ้ยปีนี้มันจังได๋มันสิแล้งฝนบ่ตกมาสองเดือนแล้วเด้พี่น้องนี่ มีแต่ต้นหมอกต้นไม้ละปลูกอันนี้ยางนานี่ปลูกได้ปีหนึ่งเลยนี่ ที่แรกว่าสิบ่ปลูกมันอยู่ใกล้เรือนเลยปลูกไว้ให้มันเป็นร่ม ให้มันเย็นสำบายจักหน่อยเนาะ นี่หุ่งบักเหี่ยว ลิ้นฟ้าบักลิ้นไม้ บักหุ่งนี่หลายโพด เบิ่งฝนเป็นละอองฝนเลยเนาะ อ่า ธรรมชาติบ้านเฮาหลังเก็บเกี่ยวนี่เด้ทั้งภาคเหนือนี่อากาศสิเย็น เย็นจนไปฮอดเดือนมีนาเนาะ หนาว ข้างหลังก็สิเป็นป่า ป่าบ้านผมนี่มีนกยูงหลายเด้ นกยูงจังหวัดพะเยานี่หลายเนาะ นกยูง ในเขตจังหวัดพะเยานี่ถือว่าเป็นนกยูงป่าที่เหลืออยู่แค่เพียงจังหวัดเดียวสิมีอยู่เกือบทุกหมู่บ้านเลย บ้านผมก็มีบ้านดอยก็มีบ้าน สันปูเลยก็มี มีนกยูงป่ามีไก่ป่าเนาะ พุ่นน่ะ เขาออกไปไร่ไปนากัน ผมก็ หอบเฟืองใส่ต้นไม้แหน่แล้วมื้อนี้ก็สิไป ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกผักเนาะเพราะขาเริ่มดีละอันนี้เรือนเนาะ เรือนผมนี่ก็เฮ็ดแบบทรงโบราณจักหน่อยผมมักบ้านไม้นะ แต่ว่าเลือกใช้ไม้ดีเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ก็สิเย็นสำบายหน้าร้อนนี่ ก็สิบ่ร้อน ก็สิเย็นสำบาย หน้าหนาวนี่ก็ อาจสิเย็นจักหน่อยเนาะ หน้าหนาวผมสิไปอยู่เรือนปูนแต่หน้าร้อนสิมาอยู่เรือนไม้ พู้นน่ะละอองฝนไหมพี่น้องละอองฝอยหมอกไหม กล้วยกับบักหุ่งบ้านผมนี่ได้กินตลอดเนาะเพราะว่ามันเป็น อ่าผลไม้ที่มีประโยชน์เลยผมว่าบักหุ่งกับกล้วยนี่นะอันนี้เป็นกล้วยนวลจักหน่อยก็สิตัดไป นี่แล้วเด้นี่มันสิสุกแล้วเด้นี่เนาะกล้วยนวลนี่ใส่เม็ดปลูกเด้ ละอองฝน พื้นที่ อยู่นี่ประมาณเท่าใดผมว่าประมาณห้าหกไร่นี่ล่ะ คือมันยาวไปพุ่นอีกเนาะ ประมาณหกเจ็ดไร่นี่ล่ะ มันไปทางป่าอีกพื้นที่ที่เป็นไร่เป็นนาเป็นทางพุ่นอีกประมาณเจ็ดไร่ ก็สิบกว่าไร่ ผมเฮ็ดเกษตรแบบ ง่ายๆเดะผมบ่ค่อยลงทุนกับมันหลายต้นหมอกต้นไม้ก็เพาะก็ปลูกเอง บ่ค่อยว่าสิไปลงทุนหลายเพราะว่าเรา เฮ็ดค่อยค่อยเฮ็ดไปแหม ปลูกของที่เรากินนะ ปลูกทุกอย่างที่เรากินแล้วก็ ขอเพียงแค่ว่าเราบ่ได้ซื้อเขา มันก็สิลดรายจ่ายเราได้เนาะ เรื่องขายนี่ยังบ่ทันได้คิดนะ เห็นบ่การขายก็บ่ขายได้บ่อึดพี่น้องแนวสิขาย เรือนไม้ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ นี่ล่ะพี่น้องอยู่ทางเรือนนะ เอ่อข้อเสียของเมทัลชีตผมบ่เฮ็ดฝ้าคือมันเป็น ละอองแหมแล้วก็เป็นน้ำย่อยเห็นบ่ มันเย็นเนาะ แต่คราวเดียวมันก็แห้งดอกพี่น้อง อืม ทุ่งไร่ทุ่งนา หม้องนี้มันบ่ชันหลายแล้วมันย่อย เมียก็สิขายผ้าห่มนี่นี่ล่ะ นอนเล่นอยู่นี่สำบายเย็นเย็น ลมเย็นไวๆเลยพี่น้อง นี่ ถึงว่าอยาก กินปลากับพุ่นแหล้วปลาเราเลี้ยงไว้บักหลายหนึ่ง ปลานี่มีเป็นหมื่นตัว มีปลาเพี้ยมีปลาบึกก็มี ปลาหางแดงปลาบ้าปลาตะเพียนปลานิลเนาะ ดอกแคบักหุ่งบักแหวอยู่นี่มีเบิดนะ ซุอย่างบักมี่ อะโวคาโด กล้วยเกยมีเบิด อันนี้คือสวนหลังบ้านเนาะ ปลูกทุกอย่างที่เรากินนั่นแหละพี่น้อง นี่มานอนผม ยามหนาวนี่นอนอยู่นี่ เห็นทิวทัศน์เห็นธรรมชาติเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาเย็นเย็น เย็นจนหนาวพู้นล่ะพี่น้องแต่ว่ามันย่อย อ่ามันย่อยนี่เนาะ เมทัลชีตมันย่อยแหมน้ำมันย่อยสิได้เฮ็ดฝ้าอยู่ดอกคิดว่า คันเฮ็ดฝ้าก็คือสิป้องกันได้อยู่ ฝ้าแต่ว่าต้องเป็นฝ้าจั่งใดน้อมันจั่งสิบ่เปื่อยบ่ผุนี่ น้ำมันย่อยเพราะว่าหลังคามันบ่ชันหลาย อากาศมันหนาวเห็นบ่บัดนี้มันเกิดการควบแน่นเนี่ย หลังคามันเลย เอ่อเป็นหยดน้ำเนาะ พี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดดีแก้ปัญหาจั่งใดนี่นะ เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันหยดในยามหน้าหนาวนี่เนาะ